ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะว่า รวมแฟนทริอาชแฟนซีรีส์ทุกคนนะคะทำให้เกิดกิจกรรมวันนี้แล้วก็เราสามารถ ให้เห็นพลังของแฟนคลับจริงๆว่าช่วยกันแล้วก็ส่งต่อสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารกับสังคมแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ค่ะ
ถือเป็นซีรีส์เกี่ยวกับทางการแพทย์ของ TV Thunder อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็แบบเรื่องนี้แบบเข้มข้นมากๆแล้วก็กระแสตอบรับดีมากเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับอะไรนะคะ feedback ที่ค่ะก็จริงๆกระแสตอบรับดีนะคะก็ต้องขอบคุณทุกกลุ่มจริงๆก็คือน้องๆทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเป้าหมายของพวกเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือเราอยากให้มีซีรีส์ทางการแพทย์เราอยากให้ประเทศไทยมีซีรีส์ที่สามารถ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องนักของนักแสดงแต่ว่าบทประพันธ์ดีๆของไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือถูกนำไปแปลเป็นต่างประเทศคนเขียนบทผู้กำกับไทยก็สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยได้ค่ะ
แล้วน้องๆนักแสดงนะคะกับกิจกรรมดีๆในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับจริงๆ ครั้งแรกที่ได้รับบทเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วเพราะว่าเราเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์เนาะหลายๆ point ที่อยู่ในซีรีส์เนี่ยก็ทำให้คนได้เห็นความสำคัญของแพทย์ห้องฉุกเฉินเห็นว่าหลายๆอย่างนะครับผมเห็นประโยชน์แล้วก็เห็น ความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์อะไรเงี้ยแล้ววันนี้มันคือการต่อยอดจากซีรีส์เนี่ยแล้วทำให้เราเนี่ยได้เป็นสื่อได้เป็นตัวเชื่อมกับแฟนคลับ ให้ได้รวมพลังรวมแรงใจแรงกายแรงใจกันมาทำโครงการดีๆแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม
ได้ร่วมมาทำบุญเนาะครับเหมือนโครงการนี้ก็เป็นอย่างที่พี่เต้บอกครับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างแฟนคลับกับพวกเราเนี่ยให้ร่วมกันทำบุญเพื่อบริจาคเงินนะครับผมช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับเกี่ยวกับระบบโรคหัวใจแล้วก็ระบบหลอดเลือดนะครับผมใช่ซึ่งอัตราการป่วยของผู้ป่วยนั้นเยอะมากนะตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
หลอดเลือด
ชั่วโมงละน่าจะชั่วโมงละประมาณ2
นะพี่โอ๊ต
คนต่อ 2คนครับใช่
สองคนเลยนะครับผม ซึ่งพอเราได้กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยก็เหมือนพอเราทำบุญร่วมกับแฟนคลับนะได้ส่งเสริมให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ อุปกรณ์ดีๆ ไปใช้
ใช่
ทันสมัย
ต่อชีวิตคนอื่นใช้ที่มันทันสมัยมากขึ้นก็
ใช่
เป็นรู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวพวกเรามากเหมือนกันแล้วตัวทุกคนด้วยครับที่ช่วยกันในงานวันนี้
ใช่ก็อยากให้เป็น Butterfly Effect เนาะอยากให้เป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ส่งต่อให้ทุกคนเนี่ย มาร่วมกัน
ดีใจมากครับที่แฟนๆให้การตอบรับแล้วก็สนับสนุนพวกเราดีขนาดนี้ก็อย่างที่บอกครับเราเปิดมาปุ๊บบัตรขายหมดภายใน 5 นาทีเลยก็เฮ้ยเราเห็นแล้วเราก็ดีใจมากๆเลยที่แบบว่าทุกคนเห็นความสำคัญกับแบบการช่วยเหลือวงการแพทย์เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีคนป่วยหลายๆหลายคนที่ต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัย
จริงใช่
แล้วเราก็มีส่วนร่วมในการช่วยตรงนี้ก็รู้สึกดีใจแทนคุณหมอทุกท่านมากๆครับ
อันนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ได้มาเจอกับแฟนๆซีรีส์แบบครั้งแรกด้วยเนาะใช่ไหมคะเป็นยังไงคะ
ใช่
feedback แฟนๆที่ได้ร่วมชม EP 10ด้วยกันได้ข่าวว่าน้ำตาแตก
ครับผม ก็มีทั้งฟินมีทั้งน้ำตาแตก ก็ได้ทั้งยาดมไปด้วยจิกหมอนไปด้วย
นักแสดงก็
<laughs> ครับผม
นักแสดงก็
น้ำตาแตกให้
โอ้แถว
ร้องไห้นะ
น้องๆดูดีกว่าวันนี้น้องๆรู้สึกยังไงบ้างนักแสดงก็ร้องไห้
นี้นั่งกันเยอะ ครับผมก็ สำหรับผมนะครับผม รู้สึก ภาคภูมิพูดไม่ออกเลยตื่นเต้นด้วยนะ <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยเพราะว่าตั้งแต่ได้เริ่มเล่นเรื่องที่อ่านมาเนี่ยครับผมก็ ที่ผมเคยทวิตไว้ตั้งแต่วันแรกเลยนะแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้ผมทวิตเกี่ยวกับว่าผมอยากเป็นนักแสดงที่ดีคนหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายทอดบทที่มันหลากหลายให้ทุกคนได้เห็นด้วยความสมจริงแล้วก็ความตั้งใจมากที่สุดแล้วครับผมแล้วผมอาจจะเริ่มเล่นจาก comedy มาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคนอื่น อาจจะติดภาพผมงั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ผมกลัวมากว่าทุกคนจะมองว่าผมเป็น อย่างนั้นไปแล้วแล้วไม่เชื่อในบทหมอสิงห์ที่ถ่ายทอดมานะฮะแต่ว่าพอกระแสออกมาแล้วยิ่งวันนี้นะผมมันเหมือนได้เติมเต็มหลายๆอย่าง แล้วผมได้หลุดออกจาก comfort zone ผมว่าเอ้ยวันนี้ผมทำให้ทุกคนได้เชื่อได้แล้วนะว่าเอ้ยผมสามารถเป็นหมอสิงหราชแล้วก็เป็นนักแสดงที่ดีได้ครับผมต้องขอบคุณทางพี่นุ้ยแล้วก็ทีวีธันเดอร์ด้วยที่เชื่อในตัวผมในวันที่ผมยังไม่เชื่อในตัวเองเลยด้วยซ้ำตอนแรก <laughs> ขอบคุณครับ
งั้นสุดท้ายแล้วเนาะขอตัวแทนฝากถึง EP ที่เหลือหน่อยค่ะ มีความข้อละห้ามพลาดยังไงบ้างคะ
ฝากไหม
อ่ะพี่เต้พี่ตีฝากค่ะ EP ที่เหลือห้าม spoil
เราก็สั่งก่อนด้วย
ห้าม spoil พูดได้เท่าที่พูด
เอาพี่เต้
อ่ะตีฝาก
เอา
พี่เต้ก่อนพี่เต้
โยนเลย
พี่เต้ดีกว่าพี่เต้
ฝากพี่เต้ฝากพี่เต้ฝาก
ครับ ก็ ขอเป็นตัวแทนทีมงานทุกคนนะครับฝากซีรีส์เรื่องทริอาชด้วยนะครับก็ แรกๆเราได้เห็น action ทางการแพทย์เห็น long take แล้วทีเนี้ยครึ่งหลังเนี่ยเราจะได้เห็นความสัมพันธ์นะครับผมได้เห็นเรื่องราวความรักความเจ็บปวดแล้วก็ความเป็นความตายนะครับก็ใกล้จะได้บทสรุปของซีรีส์แล้วว่า
ความสัมพันธ์ ครับ
จะจบลงยังไงใครจะอยู่หรือใครจะไปนะครับ ก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปนะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มด้วยนะครับผม
ทาง AIS Play ค่ะ
ช่องทางนะครับผมแอปพลิเคชัน AIS Play นะครับ YouTube Channel ของ AIS Play นะครับ แล้วก็ทางช่อง 3 กด 33 ด้วยนะครับ
ก็มาเอาใจช่วยทุกความสัมพันธ์ด้วยนะครับ ก็มีหลายความสัมพันธ์ที่ต้องเอาใจช่วยอยู่ แล้วก็ปมปัญหาต่างๆ
ครับผม
จะคลี่คลายเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมรอติดตามได้ใน EP ถัดไปครับ
น้องออมกับฟอร์จูนค่ะ
อ่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
เชิญน้อง
มาเลยมาเลยมาเลย
เลยครับเลยมาเลย
ไหมหลังจากบอกเลิกฝากที่เหลือ
เลยเลย
ค่ะก็ หนูรู้สึกว่า EP มาถึง EP ที่ 9 แล้ว เดี๋ยววันจันทร์ก็จะเป็น EP ที่ 10 ซึ่งคนที่ดูในโรงก็ได้ดูไปแล้ว แต่ว่า ก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็อยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เพราะว่าใกล้จะจบแล้วค่ะก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ครับใช่ครับ
แล้วก็มีความสัมพันธ์ของทุกตัวละครด้วย ก็อยากให้ติดตามใหม่กับหมอฟักแฟงด้วย เพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่พวกหนูได้มีโอกาสได้เล่นก็ขอบคุณมากๆนะคะ
สำหรับหนูก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้เล่นซีรีส์แล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ รู้สึกว่าได้เหมือนเปิดโลกใหม่ แล้วก็มีเหมือนเนื้อหาของซีรีส์นี้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยค่ะ เหมือนสามารถแบบว่าถ่ายทอดสู่สังคมได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ยังไงก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ อีกนิดเดียวฉะนั้นมาเอาใจช่วยพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.